มะนาวลูกดก ดอกตรึม ดูสิครับ ไม่ว่าจะกิ่งก้านไหน มะนาว ติดทุกกิ่งก้านไม่ว่าจะดอกเห็นไหมครับ ใครอยากมีมะนาวกินแบบนี้ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับ จะมีมะนาวดกเต็มต้น เหมือนบ้านพ่อเพลินเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ด้วยวิธีง่ายๆครับ ของใช้ในครัวเรือนของเรานี่แหละครับ สามารถนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นกิ่งแทบหักก่อนที่จะไปรับชมนะครับ คลิปวิดีโอของพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปี อย่างแรกก็จะมีนี่ครับยาพารา 5 เม็ดเราจะใช้ยาพาราไม่ว่าจะเป็นเซตามอลหรือว่ายาพาราเฉยๆก็ได้นะครับเนี่ยวันนี้พ่อเพลินจะใช้ 5 เม็ดแล้วก็อย่างก็คือนี่ครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสอีกอย่างนึงก็คือนี่ครับโปรตีนวิตามินมากมายครับ ก็คือไข่นี่เองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ยาพาราให้เรานำมาทุบหรือว่ามาบดให้ละเอียดก่อนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้ยาพาราของเราแล้วให้เราเทลงไปในภาชนะที่เราจะผสมเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาใส่นี่ครับไข่ไก่ ให้เราตอกลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ประมาณนี้ครับ 1 ช้อน เสร็จแล้วเราก็คนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ในไข่ก็จะมีประโยชน์ต่อต้นพืช ต้นไม้แน่นอนครับ ทุกคนคงจะรู้กันนะครับ และวันนี้เราจะนำนี่แหละครับ ไข่ไก่ มาทำปุ๋ยน้ำเร่ง ให้ต้นมะนาว และทำให้ต้นมะนาวของเรา ออกลูกดกน้ำเยอะ และอีกอย่างก็คือออกลูกได้ทั้งปี และ ดกจนกิ่งแทบหักนั่นเองครับ ผงชูรสเมื่อเรานำมาใช้กับต้นพืช ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ก็สามารถนำมาบำรุงได้นะครับ แล้วจะทำให้ต้นไม้ของเราหรือว่าต้นพืชของเราใบเขียวขั้วเหนียว และเร่งดอกเร่งผล ได้ด้วยนะครับ ยาพาราก็จะช่วยนะครับ ในการกระตุ้นครับกระตุ้นให้ มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดก และอีกอย่างก็คือ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี นั่นเองครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายครับในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี ให้เราใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ ผสมให้เข้ากันอีกทีนึง เพียงเท่านี้แหละครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบง่ายๆแบบนี้เลยครับ แล้วให้เรานำใส่ใน เครื่องฉีดพ่น ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามานะครับ นี่ครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามา2 ลิตรนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วให้เราปิดฝาครับ ปิดฝาเสร็จ ให้เราเขย่าส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีครับ เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้าน ของต้นมะนาวที่เราจะฉีดพ่น ได้เลยนะครับ ไปนะครับ เราไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเราด้วยปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้นะครับจะทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดกลูกใหญ่ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้เลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ เต็มต้นแบบนี้เลยครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้มะนาวของบ้านคุณผู้ชมติดดอกออกผล ก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม